ปล้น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 
หน่วยนึงเลย จักบาทถึงจักบาทเนี่ย ถึงจักบาท โอ้ย
อู้
ขอบคุณครับ นี่แย่งเลย ขอบคุณมากครับปั๊มปั๊บมา มา ให้คุณยายเปไปก่อนเลย
เอา
เฮ้ย ยายไปก่อนเลย เร็ว
เตะบอลต่อ นู่นพ่อขวดใหม่นั่น
เออ
นู่นขวดใหม่
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอาเอา
เออ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเตะมาดิเตะมาดิเตะมาดิ
เตะโดนไหมนั่น <laughs> อู
พอช่วย
้
ไอ้
โอ้โห
เอ้ย
เอาเอา
เอ้ย
เอา พ่อเตะไปแล้ว
เอ้ย
อู้อู้อู้
เอ้ย เอ้ย
อืม <laughs>
เอ้ย แม่นเลยแม่นมากเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไล่ด้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อู้
เฮ้ย
อู้
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family สีไทยครับ
ครับผม
โอ้ย โอ้ย
วันนี้ก็พ่อไม้พา
โอ้ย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 
supansa ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกยามเย็นนะครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะย่าเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย มุนอุยปุยเลยครับ <laughs> โอ้ ไหนไหน อู้อู้อู้ เอาพ่อมาวิ่งถอยหลัง <laughs>
เฮ้ยลูกสาวเว้ยลูกสาวเว้ย เด็กกระโปโลเว้ยเด็กกระโปโลเว้ย เด็กกระโปโลสิเสียงหวานยังเลย เขี้ยวอยู่ในนี่เขี้ยวแตกหรือเปล่าเนี่ยดูสิ
เสียงอะไร
เขี้ยวแตกนี่เห็นไหม
เสียงแกรกเมื่อกี้อ่ะ
เขี้ยวแตกนิดนึง เฮ้ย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 
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่เอ้า เอ้า เสร็จสาไหมสายจะวิ่งเลยนี่ เอ้ยเอ้ยสะบัดหูใส่
เฮ้ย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 อย่านะ
อย่ามายุ่งกับพ่อฉันนะ
เฮ้ยอย่านะอย่านะ ไปพวกเรา
นี่ครับ
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
ฮึบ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  อู้อู้ อู้
เฮ้ย supansa เที่ยวกาดเลย
อู้
เที่ยวกาดจังเลยวันนี้นะอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำลายข้าวของลูกไปเอาไม่ดีมาเร็ว
เอา
เออ
ลองทุกทาง
น่ารักจังเลยเนี่ย
อ้วนตะมุตะมิ
เป็นสาวแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้กอดเลยเขาให้กอดก็หวง
เฮ้ย
ไหนกอดได้พ่อกอดตรงไหนเนาะ พ่อกอดตรงไหนเร็วจุ๊บไหนเร็ว
ไป
สุพรรษา
ไปแล้ว
เย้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  เย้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 
พอเตะขวดน้ำเล่นแล้ว
เฮ้ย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 
อู้ อู้
เฮ้ย
อู้
เฮ้ย
อู้ อู้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยแตกแล้ว
เฮ้ยเตะขวดเลย
เอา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  เอา
ไอ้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 
นักฟุตบอลนะครับนี่นักฟุตบอล
ไอ้เออ ไอ้เอ้ย มา เคลียร์ เคลียร์เตะตัดล่างเคลียร์ ไอ้ ไอ้
เตะไหมเอ้ย
ไอ้ไอ้ แม่นไหม
เล่นฟุตบอลนะครับนี่ โอ้ครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ไอ้
เอ้าเตะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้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 
เฮ้ย
ไอ้ ไอ้
เอ้าเอ้า
ไอ้
เอ้า
เอ้ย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  รู้จักไหมล่ะรู้จักไหม รู้จักไหมนี่ ฮะ เอ้ยรู้จักไหมนี่
ปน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 
หน่วยหนึ่งเลย จักบาทที่บาท ถุงจักบาท 200 ขอบคุณครับ นี่แย่งเลย ขอบคุณมากครับ ปั๊มปั๊บ มา มา ให้คุณยายเปไปก่อนเลย
เอา
เอ้ย
เตะบอลต่อ นู่นพ่อขวดใหม่นั่น นู่นขวดใหม่
เฮ้ย มาช่วย
โอ้โห เอาเอา เอาพ่อเตะไปแล้ว อู้อู้อู้
แม่นเลยแม่นมากเลย แม่นไหม แม่นเนาะ
เตะอย่างไกลเลย
จอมหังการ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปไหนอีกนั่น เอาไล่ไอ้ด้าแล้วนั่นไล่ไอ้ด้าแล้วนั่น อี นักกีฬาของซุ้มครับนักกีฬาของซุ้ม
เอ้ย
นี่ นี่ เตะไม่โดน
มีลูกฟุตบอลเนาะ
ใช่
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อู้
เหยียบเลยไม่เตะแล้วเหยียบเลย
อู้อู้
เฮ้ย
อือ อือ อือ
เฮ้ย
อือ ปุ่ม
เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
นี่ครับ
ไปค่ำแล้วเนาะ
ไป
ค่ำแล้วค่ำแล้วกลับบ้านดีกว่าเนาะ
ครับผม
กลับบ้านดีกว่าเอ้ยเอ้ยยังไม่อยากกลับบ้านเอ้ย
เฮ้ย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 
โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม
อุ๊ยเชื่อ
ช่อง Family SRITHAPTHAI
สวัสดีครับ
โอ้